สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร นะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของท่านอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ ผมก็มากับน้องเฮงๆนะครับ ในการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วง 15-31 พฤษภาคม ชะตาการงานชะตาการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม ตอนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวประจำตัวกับดาวราหูนั้นร่วมกัน อยู่ในเรือนวินาศ ชาวลัคนาราศีเมถุนยังมีดาวศุกร์ร่วมกับดาวประจำตัว ฉะนั้นแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ นะครับสิ่งที่คุณจะต้องระวังคือ คำพูดการติดต่อการเจรจา นะครับ จะมีเหตุการณ์ให้คุณพูดไม่เข้าหูผู้อื่นนะครับหรือมี เหตุจัดฉากบางอย่างนะครับ นะให้คุณแบบรู้สึกว่ามีคนไม่ชอบคำพูดของคุณ นะครับต้องระวังคำพูดให้ดี นะครับก่อนจะ เอื้อนเอ่ยนะครับหรือว่าจะพูดอะไรต่างๆนะครับออกไป นะครับให้คุณระวังให้ดีนะครับคำพูดจะนำมาซึ่ง ความเสียหายนะครับนะตรงนี้ให้ระวังหรืออีกในหนึ่งมันแปลว่า มีคน มาใช้คำพูดไม่ดีใส่คุณ นะอาจจะต้องระวังการมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวการโต้แย้งขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายเลยในช่วงนี้นะครับนะนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารสัญญาใบอนุญาตต่างๆก็ยังต้องระวัง บางครั้งจะมีมุมให้คุณนั้นอยากเก็บเนื้อเก็บตัว มีมุมที่จะแบบเป็นลักษณะของบอกว่า อาจจะมีเรื่องให้ทบทวนจิตใจทบทวนตนเองทบทวนในสิ่งต่างๆเป็นช่วงที่เหมาะเจาะในการที่จะวิมังสาชีวิตและอยู่ กับตัวเองมีพื้นที่ให้กับตัวเองในการทบทวนเรื่องราวต่างๆนะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าทำอะไรต่างๆไม่ควรออกหน้าเกินไปนะ พยายามอยู่เบื้องหลังผู้อื่นนะครับอยู่บนความสำเร็จของผู้อื่นหรือให้ผู้อื่นออกหน้าในการทำอะไรต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ อาจจะมีเหตุการณ์ให้คนมาขอคำปรึกษามี เหตุการณ์ให้คุณไปขอคำปรึกษา บางอย่างกับใครบางคนก็ได้นะครับนะมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณไปขอความช่วยเหลือจากใครบางคน หรือมีใครบางคนมาขอความช่วยเหลือคำปรึกษาขอคำปรึกษาจากคุณก็ได้นะครับเป็นลักษณะนั้น ดาวศุกร์ยังร่วมตัวนั้นนั่นต้องบอกว่านะครับ การเงินนะครับการเงินของคุณท่านที่มาทำมาค้าขาย นะครับ นะตรงนี้ยังพอมีเงินเข้านะครับแต่ว่าในดวงเนี่ยดาวศุกร์ที่เป็นวินาศแล้วดาวเสาร์ที่เล็งเข้ามาในเรือนการเงินต้องบอกว่าดวงของคุณนั้นนะครับจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับมีเรื่องเหนื่อยกว่าจะได้เงิน นะมีสิ่งมาลิดรอนเงินเวลาได้เงินกับช่องมีเหตุให้จับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ดาวเอื้อบอกว่าคุณจะมีการโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์หรือมีการ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่หรือแปลว่าซ่อมบ้านซ่อมรถหรือมีส่วนบางอย่างส่วนประกอบของ รถนะครับพังเสียหายหรือมีรอยขีดข่วนหรือชำรุดมันแปลว่ามีอาณาบริเวณ ในบ้านนะครับต้องซ่อมแซมหรือว่าชำรุดมีพื้น บ้านผนังบ้านหลังคาฝ้าเพดานประตูอะไรต่างๆชำรุดได้ช่วงนี้ต้องระวังมีปัญหากับคนในครอบครัว ปัญหากับญาติพี่น้องหรือมีญาติพี่น้องจ้องจับผิดได้ แต่ดาวพฤหัสบดีนั้นยังโคจรเป็นจุดสุภะชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับท่านใดที่รอการบุกเบิกงานใหม่ๆหรือว่าท่านใดที่รอการทำอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆให้กับดวงชะตาต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คิดถูกทำถูกเกิดขึ้น นะครับท่านใดที่รอโอกาสต่างๆนะครับหรือว่ารอจุดเริ่มต้นหรือว่ายังไม่มีอะไรทำนะครับกำลังมองหาลู่ทางว่าจะทำอะไรแค่มีความคิดแบบนี้ว่าจะทำนะความสำเร็จนั้นจะเข้ามาทันที ดวงดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมถุน จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูง มีคนใกล้ตัว แทงข้างหลังหรือนินทาคุณลับๆหรือว่าถ้าคุณเอาเรื่องความลับ อะไรบางอย่างไปเล่าให้ใครฟังเช่นคนใกล้ตัวเนี่ยความลับของคุณจะถูกเปิดเผยทันที ดาวยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะย้ายที่อยู่ชั่วคราวย้ายที่นอนชั่วคราวหรือมีการซ่อมแซมห้องนอน นะครับที่อยู่ที่อาศัยที่ว่าเป็นลักษณะของแบบหรือมีการแบบ เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรต่างๆในห้องนอนนะครับก็ได้นะครับ ดาวอังคารนั้นเล็งดวงทับดวงชะตาช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุการผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำการผ่าฟัน ถ้ามีแผนตรงนี้แก้ดวงนะไม่เช่นนั้นคุณจะเกิดอุบัติเหตุผ่าเจาะหรือว่ามีเหตุการณ์ให้คุณปะทะกับคนอื่นได้ง่ายหรือฉุนเฉียวโมโหได้ง่ายมีเหตุการณ์ให้คุณวิวาทได้ง่ายนะครับ ช่วงนี้นะให้ระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จะมีคนมาจ้องจับผิดมีคนมาก้าวก่ายในกิจกรรมในหน้าที่ของคุณหรือมีคนมากวนประสาทมีคนมาหาเรื่องนะครับมันรวมถึงว่ามีเรื่องหนี้สินหรือคดีความเกิดขึ้นกับดวงชะตาให้เหนื่อยใจ นะครับไม่มีหนี้จะก่อหนี้หรือว่ามีเรื่องราวให้คิดในเรื่องของหนี้หรือจัดการหนี้มันแปลอย่างนี้ก็ได้นะ จะเกิด การเจ็บป่วย หรือเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอวัยวะบางอย่างชำรุดทรุดโทรมบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีแต่เจอหมอดีรักษาได้ยาดีนะครับ ดวงดาวยังเอื้อให้คุณนั้นดึงดูดผู้คนเข้าหาหญิงนางใดที่โสดอยู่นั้นช่วงนี้มีโอกาสที่เจอมีโอกาสเจอใครบางคนที่เป็นความรักที่เปิดเผยเอิกเกริกไม่ได้หรือแม้กระทั่งมันแปลว่าเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามที่ไม่ใช่แฟนคุณ มันยังหมายถึงว่า นะครับ ท่านใดที่ทำงานติดต่อ เจรจาแบบไม่เปิดเผยเนี่ยมีความสำเร็จนะไม่เปิดเผยแบบลับๆนะครับหรือว่ามีการติดต่องานทางไกล ทางโทรศัพท์ดีลงานทางไกลมีความสำเร็จ นะครับดาวยังบอกว่านะครับในดวงชะตามีหัวคิดริเริ่มหรือว่ามีหัวคิดสร้างสรรค์ มีลูกหรือว่าบุตรบริวารมาสนับสนุนช่วยเหลือคนที่เด็กกว่าอ่อนกว่ามาสนับสนุนช่วยเหลือได้นะครับในช่วงนี้ นะครับดาวบอกว่านะครับคุณจะมีการติดต่อสื่อสารมากขึ้นนะครับ นะในด้านของดวงชะตานั้นนะครับในด้านของโชคลาภดาวลาภะนั้นทับดวงชะตาช่วงนี้คุณจะคิดในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ต่างๆนะครับการทำมาหากินการสร้างเงินการสร้างอาชีพหรือว่าแม้กระทั่งการสร้างงานนะครับดาวลาภะนั้นทับดวงชะตาต้องบอกว่ามีโอกาสเกิดโชคโชคนั้นจะเกิดจากความคิดและสติปัญญาของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งนะครับช่องทางรายได้พิเศษต่างๆคุณมีโอกาสที่จะเกิดกรอบความคิดในการที่จะทำมันหรือว่ามันแปลว่า ช่วงนี้เนี่ย จะมีโชคฟุกโชคลาภจะเป็นเลขบ้าน หรือว่าเลขเกี่ยวกับตัวคุณเลขเกี่ยวกับตัวคุณนั่นหมายถึงเลขอายุพศเกิดวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนเลขอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับถ้าเสี่ยงนั้น นะครับจะเป็นเลขนำโชคให้กับดวงชะตา เพราะนั้นช่วงนี้นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นวินาศนะครับร่วมตัวบางทีเนี่ยถ้ามีบุตรบริวารอาจจะแข็งข้อแรงใส่ นะครับมีอะไรก็อย่าใช้พระเดชมากนะครับอาจจะทะเลาะกันได้ง่ายนะครับ นะมีบุตรบริวารก็ระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยนะครับ ชาวลัคนาราศี เมถุน นะครับดาวเสาร์โคจรผิดปกติเล็งเข้ามาที่เรือนการเงินนะรายจ่ายของคุณจะเยอะเลยล่ะนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ